สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขนะคะ เอาคำที่พูดดีๆ ที่กล่าวดีๆนะคะ เป็นคติสอนใจนะคะ ก็มาบอก เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีจิตใจ แจ่มใส ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ทำมาค้าขายอะไรก็มีสิ่งดีๆนะคะ เข้ามาถึงตัวเรานะคะ ก็เหมือนมีคำที่เขาพูดเปรียบนะคะ ก็ เขาเหมือนก็บอกว่า ผูกด้วยเชือกยึดด้วยโซ่นะคะ แม้แต่คนโง่ก็ปลดออกได้ แต่หากยึดติดไว้ในที่จิตใจ แล้วฉลาดสักแค่ไหนก็หลุดไม่ได้ ถ้าใจไม่ได้ปล่อยวางนะคะ ก็ช่วงปีใหม่นี้ก็ให้ ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ได้ปล่อยวางนะคะ ในสิ่งที่ดีทำอะไรก็ ใช้สติปัญญาของเรานะคะ กิจการของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ นี่ปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้มีสิ่งดีๆนะคะ ทุกคนมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ วันนี้ไม่ได้ก็มาทักทายนะคะ เอาสิ่งดีๆที่เราจดจำไว้นะคะ เอามาให้ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมนะคะ ได้รับชมนะคะ สิ่งที่เป็นรูปภาพหรือว่าสิ่งดีๆที่เราเคยทำมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ สิ่งใดไม่ดีนะคะ ก็เราก็ปล่อยทิ้งไปแล้วก็เริ่มต้นทำในสิ่งที่ดีๆใหม่นะคะ แล้วก็จะมีคำกล่าวนะคะ ก็เหมือนคนเขาบอกว่าจะเริ่มต้นใหม่นะ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ และอย่าแคร์สายตาใคร ตราบใดที่เรายังหายใจด้วยจมูกเราเองนี่นะคะ ก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะ ให้ เพื่อนๆนะคะได้ท่านผู้ชมนะคะได้รับชมนะในสิ่งที่เห็นก็เหมือนนะคะบ้านหรือส้มนะคะที่เห็นนี่นะคะที่เราทำด้วยใจของเรานะคะเป็นลูกส้มเป็นไม้ก้านธรรมดานี่เราก็ทำขึ้นมานะคะให้มันดูแบบว่า ถึงจะไม่สวยแต่ก็ทำให้เหมือนของจริงก็เหมือนกับจิตใจถ้าเรามุ่งมั่นทำอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ขอให้มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะที่ขึ้นมาในจิตใจของเรานะคะก็มีคำสอนนะคะเป็นกรหรือนี่เขากำลังเห็นไหมคะเขาจุดพลุอยู่นะคะก็จะปีใหม่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเขาดาวที่บ้านนะคะแล้วออกไปข้างนอกก็ไม่ได้แล้วนะคะมันปิดโลกเราก็เขาดาวที่บ้านเราเนี่ยค่ะมาเขาดาวกับเพื่อนๆมาคุยนะคะก็มาสวัสดีปีใหม่นะคะมาสวัสดีปีใหม่นะคะจะมีคำพูดดีๆนะคะเอามาฝากนะคะท่านผู้ชมนะคะทุกท่านด้วยนะคะ ใครมีเขาบอกว่าใครมีปากอยากพูดก็พูดไปเรื่องอะไรก็ช่างอย่าฟังขานเรา ฆ่าต่อก็กล่าวให้เรารานความรำคาญก็จะหายสบายใจนะคะก็บอกว่า ใครมีปากอยากพูดก็พูดไปนะคะในปีนี้ใครจะมีอะไรก็พูดไปจบในปีนี้เลยนะคะ เรื่องอะไรก็ช่างอย่าฟังขานเราฆ่าต่อ ก็กล่าวนะคะให้เรารานความรำคาญก็จะหายสบายใจนะคะนี่แหละค่ะก็เป็นคำดีๆนะคะจะเป็น คำดีๆนะคะสั้นๆนะคะ นี่ก็เป็นคำกรอย่างหนึ่งนะคะที่ก็เอามาให้ในช่วงปีใหม่นี้นะเป็นคำพูดคำกรดีๆนะคะเราก็จะมาทักทายด้วย คำกรดีๆหรือว่าสติ คติเตือนใจสอนใจนะคะในปีต่อไปนะคะให้มุ่งมั่นในการทำงาน มุ่งมั่นในการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะทำในสิ่งที่ดีและสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เรารู้ว่าสิ่งไหนที่เราทำได้เราก็ทำนะคะ ด้วยจิตใจของเราเองที่มีความมุ่งมั่นในสิ่งนั้นนะคะ ก็มีคำกล่าวอีกนะคะอะไรถ้าทำให้หนักมือนะคะก็เหมือนว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าทำให้หนักมือก็ปล่อยทิ้งไปนะคะอะไรถ้าทำให้หนักตัวก็ปล่อยมืออะไรทำให้หนักหัวก็ปล่อยไปเรื่องอะไรที่มันทำให้หนักอกหนักใจก็ปล่อยวางนะคะนี่ค่ะก็เป็นคำกรนะคะปีใหม่นี้เราก็จะมีคำกรมานะคะมาสวัสดีปีใหม่นะคะทุกๆท่านนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีรูปภาพสวยๆหรือว่าสิ่งที่เราทำเมื่อ ปีก่อนๆหรือที่เราทำมานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็จะมา ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะรับชมแล้วก็มาเอาแบบว่าความรักนะคะที่ทำมาตรงนี้ ที่ ทำนะคะ ทำมาอยู่ตรงนี้ที่เห็นที่พูดที่เราทำทุกวันน่ะ นะคะแล้วก็ทำมาจากใจนะมาจากใจของเราเองนะคะ จะเหนื่อยบ้างหรือว่าจะท้อถอยบ้างก็อดทนนะคะอดทนในสิ่งที่เราทำอดทนในสิ่งที่เราท้อถอยอดทนในสิ่งที่เราอยากทำหรือไม่อยากทำเราก็ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางเอาไว้นะคะเห็นส้มไหมนะคะนี่นะคะ ถึงเขาจะไม่เป็นของจริงเขาเป็นของปลอมนะคะมันก็ อยู่บนต้น เหมือนกับจิตใจที่มั่นคงที่คนเขาทำเอาไว้หรือว่าปลูกเอาไว้เหมือนกับต้นไม้ขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนมีชีวิตชีวาหรือไม่มีชี ถ้าไม่มีชีวิตชีวาก็คือ คนที่ทำขึ้นมาหรือใครการปลูกขึ้นมาต้นไม้ขึ้นมาแต่ละต้นถ้าเราตั้งใจปลูกต้นไม้ต้นไม้นั่นก็จะเจริญงอกงามนะคะเหมือนน้ำนะคะในขวดนี้น้ำเปล่านะคะน้ำขวดนี้นะคะเนี่ยเป็นน้ำใสๆบริสุทธิ์เนี่ยก็มาจาก น้ำใสใจจริงนะคะที่ทำให้เหมือนกับน้ำแบบนี้นะคะไหลไปด้วย ความสะอาดหรือบริสุทธิ์นะคะบริสุทธิ์ จากใจของเราเลยนะคะ ก็จะมีคำกรอีกนะคะเอาเวลานะคะเราจะพูดถึง เวลาคำที่เขาให้กล่าวในคติสอนใจของเรานะคะเวลาอาจจะไม่มีปากเขาบอกเวลาเขาอาจจะพูดไม่มีปากแต่มันสามารถบอกอะไรได้ดีกว่าคำพูดนะคะเวลานะคะ เวลาอาจจะไม่มีปากนะคะแต่มันสามารถบอกอะไรได้ดีกว่าคำพูดนี่ค่ะก็เป็นคตินะคะวันปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะมารับฟังนะคะก็ ไม่มีอะไรให้นะคะของฝันแต่จะมี มาจากจิตใจนะคะมาจากคำอวยพรนะคะอวยพรจากใจจริงๆนะจากใจที่ทำงานที่ ทำนะคะ YouTube มานะคะ ตั้งแต่ต้นก็ทำมาจากใจนะคะจะผลิตคลิปอะไรมาแต่ละคลิปนะคะก็มาจากใจจริงๆนะคะ จะมีคนคอมเมนต์ไม่มากไม่น้อยก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าเราทำขึ้นมาด้วยความสบายใจเราทำคลิปมาเรามีความสบายใจนะคะเพื่อนๆคอมเมนต์มาแล้ว เข้าไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆก็มีความสุขนะคะนี่คือชีวิตนะคะที่มีเป็นกำไรชีวิตของเรานะให้เราคิดเสียว่าทำอะไรแล้วแต่ถ้าเรารักนะคะเราจะทำได้ไม่นานนะคะเราก็อย่าคนเราทุกคนก็ท้อถอยนะคะท้อถอยอย่าถอยออกนะคะท้อถอยก็พักพักแล้วเราก็สู้ใหม่นะคะสู้แล้วทำด้วยใจรักนะคะสิ่งใดที่เราทำในจากด้วยใจรักนะคะก็จะเป็นความสุขนะคะเป็นความสุขใน ชีวิตของเรานะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะทุกท่านนะคะ หรือว่าเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะทั่วโลกนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะปีใหม่ของไม่ดีก็ทิ้งไปในปีเก่านะคะเราก็เริ่มต้นมาในปีใหม่นี้นะคะก็ขอนะคะก็จะมีเสียงประทัดดังนะคะเพราะว่าเขาก็จะเป็นปีใหม่นะคะจะขึ้นปีใหม่แล้วก็เขาดาวกันที่บ้านตรงนี้เขาดาวที่บ้านกันทุกๆคนเลยนะคะเขาดาวแล้วก็จะมีสิ่งอะไรก็กินกันที่บ้านไม่กี่คนเพราะเราก็จะไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะไม่ได้ออก ไปข้างนอกก็เขาดาวอยู่ที่บ้านนี่ค่ะเป็นสิ่งที่ดีให้ทุกคนนะคะก็จะมีคำอีกคำหนึ่งนะคะก็เหมือนกับน้ำนี่ค่ะที่บอกนี่ค่ะน้ำแบบนี้นะคะ นี่น้ำที่เห็นนะคะน้ำที่เห็นแบบนี้นะคะ ที่เห็นในขวดนี้นะคะเขาบอกว่าความคิดของคนเรานะคะความคิดก็เหมือนน้ำยิ่งกวนก็ยิ่งขุ่นยิ่งบนก็ยิ่งทุกข์นะคะ ยิ่งนิ่งก็ยิ่งใส ค่ะยิ่งสงบได้ก็ยิ่งมีความสุขนะคะความคิดนะคะให้เราคิดดีๆนะคะความคิดก็เหมือนน้ำยิ่งกวนก็ยิ่งขุ่นกวนน้ำไปก็ยิ่งขุ่นนะคะ จะยิ่งขุ่นนะคะ ยิ่งวนนะคะน้ำมันวนก็ยิ่งทุกข์นะคะวนอยู่ในไขสมองเราจะคิดมากยิ่งนิ่งทำจิตใจให้นิ่งๆก็ยิ่งใสน้ำก็จะใสลงนะคะก็จะไม่ขุ่นยิ่งสงบนะคะได้ก็ยิ่งมีความสุขนะคะก็ขอให้ ทุกท่านเพื่อนทุกท่านก็มีความสุขนี้นะคะก็ ขอนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะมีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะขอให้โชคดีโชคดีนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะค่ะสวัสดีค่ะ